นี่เราอยู่ร้านไก่ย่าง นี่ เก่าแก่ขนาดไหน ป้ายมองไม่เห็นแล้วขายดีมากครับ โดยเฉพาะตับย่างเนาะ ตับย่างนี่เดี๋ยวมาจองคิวไว้ได้ครับ ย่างเป็นตะแสบเนี่ย ขายดี เนี่ยเจ้าของร้านเพิ่นสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขายเบิดจักโมง
เรื่องไอ้ แล้วแต่วันครับ
แล้วแต่วันแต่ว่าตับนี่ขายดีกว่าหมู่แม่นบ่ นี่ผมมาสั่งตับไว้4ไม้ครับ แต่บ่สั่งบ่ทันเด้เนี่ย โอ้แต่ว่าย่างไก่งามเนาะ วิเชียรบุรี แต่ว่าอยู่ลาซานเด้อครับเด้อ ไก่ย่างวิเชียรบุรีเนาะ เนี่ยให้ดูอีกตัวครับผม อย่างงามเลย เต็มโตเท่าไหร่ครับนี่
ตัวละ150
ตัวละ150เนาะ
ครึ่งตัว
ซื้อตัวหนึ่งก็กินได้พุ่นแล้วเบิดครอบครัวพุ่นแล้วครับผม ขายดีดีร้านนี้อยู่ลาซานซอย4ซอย6เนาะครับเนาะ ไก่ย่างวิเชียรบุรีใครผ่านมาสนใจ มีทั้งไก่ย่างแต่ว่าผมนั่น เนี่ยตับย่าง นี่ที่เด็ดเลยครับผม ย่างแห้งบ่มีกลิ่นเนาะ มาอุดหนุนได้เด้อครับเด้อ นี่แหละเขาเรียกไก่ย่าง ไก่ย่างถูกเผานี่แหละ เจ้าจะโดนไม้เสียบ